เอาละครับวันนี้ก็อยู่กัน Home Sweet Home อีกตาหนึ่งนะครับผมก็ ตานี้ก็เล่นด่านหนองน้ำนะครับผมตอนนี้ก็ได้เป็นเจนจิรายุยูฮู ต้องเปิดประตูไว้ให้หมดนะครับ เราจะได้จุกเด็กได้ ก่อนหาของเปิดประตูเลยก็ได้ ได้ตะปูแล้วนะครับผม
มาอีกแล้ว
อย่ารอช้าสวดสิครับรอไร
เรียบร้อย
แตก
<laughs>
เพยัคฆาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุกสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังหิเมทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันตินะโมพุทธายามะพัฒนาภกัสสัญจสัพเพนะวะเปสัจเจวะอลวกัทโยปิยะคะคังตลิปตังทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันติ
เฮ้ย เชี่ยเอ้ย โอเค ไม่มีใครไปชุบบอสสุดยอดเลย
บุคคลที่ถูกลืม อะไรอ่ะปวดขาช่วยเกณฑ์ด้วย <laughs> เสียงภาคตัวละคร
วาร์ปเพื่ออะไรอ่ะวาร์ปเพื่ออะไร
ตังทิสวาสัพเพยัคฆาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธังเวสุ
ระวัง
ไม่โดนไปฝึกมาใหม่กูว่านักวิ่งมาราธอนในสัตว์
อ้าวไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเหรอวะ
ไม่มีเมื่อกี้แค่วิ่งเข้าหาเพื่อมันไงกูรู้สึกผิดเลยเนี่ย
อ้าว ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบอยู่ตรงนี้
เสียงบอสกระโดดลงมาโคตรเท่
<laughs> ผีอยู่ผีอยู่
ยันที่อะไรเยอะแยะเนี่ย บอสช่วยเพื่อนได้ปะ
ช่วย อยู่ดิ
โอเคเห็นละ เดี๋ยวหาของมาช่วยแป๊บ
มันไปไหนแล้วไม่รู้
บอสหลัง มึงจะจู้กับกูเหรอ <laughs> กูเจอ เอาไม่เอากูอ่ะ
มันเฝ้าหมุดเหรอวะ
มึงเฝ้ากูก็เฝ้าไปดิกูก็สวด อยู่ที่ไอเนี่ยไอผู้ชาย เพื่อนมันกลับไปหาบอส หนีมา
ทำไมมึงห่วงตรงนี้ยังวะ
ให้ฟันทีนึงเดี๋ยวหาว่าไม่เป็นไร
ตั้งเลยก็ไม่มั้ง ได้ปะ
สวดอยู่ เสร็จไปเครื่องเดียวเอง
เอาเหรอ เฝ้าตรงนี้วะ ตรงนี้99วะ
สวดไปสวดไปที่เดิมที่บอสโดนแทง
ไม่ได้ไม่ได้ อยู่ไม่สุขแล้ว มันอยู่ไม่สุขแล้ว
เฮ้ยมันลงไปสวดข้างล่าง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งสู้ยากนะเนี่ยกูสวดข้างบน กูสวดข้างบนด้วย บอลลากมาเหรอ
เปล่า
ไม่เชื่อ บอสไปทางนั้นไม่ได้
ปล่อยแล้ว
เอาบอสมาเอาศพไปดิเร็ว จุกอยู่
เอาไปเอาไป มาแล้วมาแล้วเอาไปแล้ว
ไล่บอสไป
ไล่กูอีกแล้ว
รอไปรอไป
ไปไหนแล้ววะ
กูจะได้ชุบมันไหมเนี่ย
ว่าติดเครื่องก่อนไหม
หา
มันอยู่อ๋อ
เอากูชุบ เอาไปชุบ เร็วเร็วเร็ว ไปหา สวดด้านล่างสวดด้านล่างสวดด้านล่าง
หมอสวดบนอยู่ข้างบน
มันแตกแล้ว บอสเราชุบเราชุบเราชุบเลย มันเอาผู้ชายแน่ๆ เฮ้ยมันเอาบอสเหรอ มันเอาบอสเอาบอสถอย
โอ้
โดดลงไปโดดลง เดี๋ยววิ่งทางนั้นดิ
เอ้า
มันอยู่ข้างบน มันอยู่บ้านเดิม บอส หายแล้ว
โอ๊ย อาต้องลองเกิดเองแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย เกิดเองเหรอ
ติม
ห้ามตายนะไอ้สัตว์ ลุกเด็กไปก่อนเออ
ไปจบเลยนะ
โอเคได้อยู่
อ้าวเพื่อนลงน้ำเรียบร้อยกูว่า
ตายแล้วด้วย
ตายแล้วหาเลย หานิวรณ์ ประตูออก ไม่ทันหรอกจะ
<laughs>
ไม่มีติดขัด เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ได้ปะเนี่ย
หืม